มึงเป็นเจนุ้กปลอมจะบล็อกมึงอะไรอย่างเงี้ยดามไปเลย มันเยอะมากทุกคนมันเยอะ เอามาทุกคนยังทันนะคะกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ได้บาทเดียวเร็วๆอุ้ยถึงยัง ถึงหนึ่งพันแชร์ยัง อ่าหนึ่งพันแชร์แล้วมาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาใครแคปแล้วนะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาใครแคปแล้วพิมพ์ ใครแคปแล้วพิมพ์วันนี้รวย ใครแคปแล้วพิมพ์ว่าวันนี้รวยหรือพิมพ์เฮงๆอะไรก็ได้ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆแล้วกันใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้าขอบคุณที่กดแชร์นะคะ เออใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมากลุ่มยังเข้าทันนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้าตามคำสัญญา หนึ่งพัน แชร์แล้วก็ให้แคป นะคะยังกลุ่มฟรียังเข้าทันนะแม่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ได้บาทเดียวจ้า กลุ่มฟรียังเข้าทันจ้ะแม่กลุ่มฟรียังเข้าทันนะ รีบกดเข้าได้เลยนะเพราะเจไม่ได้เปิดบ่อยๆนะคะเป็นกลุ่มห้องฟรีนะคะแอดมินแบบ ขอแอดมินได้เลยอยากได้แนวทางอะไรขอได้เลยนะคะหุ้นเช้าหุ้นบ่ายรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวนะคะเดี๋ยววันนี้มีตำราวด้วย นะจ๊ะ มา อุ้ยทุกคนเก้าสิบเจลืมว่ะ เจได้ให้ปะเก้าสิบไม่ได้ให้เนาะ เฮ้ยฉันไม่ได้ให้เก้าสิบเนาะฉันกลัวเก้าสิบมามาก เก้าสิบ ทุกคน ถ้าแบบ เออแต่เจซื้อไปแล้ว lottery เห็นปะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแต่เจอยากแบบอยากหา lottery กันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาในในในหน้าปากซอย มันจะมี lottery แบบ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะฝากติดไปด้วยเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝากติดไปด้วย เก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝากติดไปด้วยเพราะฉันให้กดลิงก์ด้านล่างเลยเพราะฉันให้เก้าไงสุไอ้สองเด่นสองกับรูดสองกับรูดเก้า เพราะฉันให้สองศูนย์มาละ อ่ะมา กลุ่มฟรียังเข้าทันนะคะกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกมาจากเจนุ้กกลุ่มฟรียังเข้าทันฝากติดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่ใบว่ะจะลบ จริงๆอยากลบหกเก้าออก ผมหาซื้อยาก เอามาเก้าศูนย์ศูนย์เก้า กลุ่มฟรียังเข้าทันนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย เฮ้ยใบสายด่วนอยู่ไหนวะ ยังทันนะคะอ่ะทุกคนเผื่อใครยังไม่ได้นะ เก้าศูนย์ เก้าศู นย์ เดี๋ยวแอดมินกำลังไล่อ่านนะจ๊ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝากติดไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อ เพราะฉันว่าวันนี้น่าจะมีศูนย์กับมีมีมีเก้ามีศูนย์มีเก้าศูนย์เก้าสองอุ้ยสวยช่ำ อ่ะอันนี้ นี่ค่ะอันนี้ใบเขียวให้ทุกคนดูใบเขียวกัน ใบเขียวนะ อ่ะใบเขียว capture ค่ะเลขสองตัวเลขสามตัวใบเขียวก็จะเป็น เจ็ดสองหกสี่สองเก้า รัฐบาลไทยนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ซื้อแล้วเลิศเดี๋ยวเจ๊ไปซื้อบ้าง อ่ะอันนี้ capture ก่อน เก้าศูนย์ลืมใส่เก้าศูนย์หนอ ต้องติดตามไทยจ้ะ อุ้ยนี่ห้าเก้าศูนย์อุ้ยสวยช่ำเนาะ อันนี้นะอ่าเผื่อใครยังไม่นี่ อันนี้เลขฝันแต่จริงอยากเปลี่ยนเราตัวระวังเป็นเก้าหกเป็นเก้าศูนย์น่ะ อยากเปลี่ยนจากเก้าหกเป็นเก้าศูนย์เนาะไม่ทันละ เพราะเก้าหกหาซื้อยากมากเลขดังมาก โอเคค่ะเก้าเอาตรงนะเดี๋ยวเจ๊จะบอกเลขเน้นให้ เจ๊เน้นนะ เก้าศูนย์เก้าสอง สองหกสองเก้าเก้าศูนย์ เจ็ดสอง อ่าแล้วก็สายด่วนสามตัวจ้า นี่จ้า ตัวไหนแบบ lottery ไม่มีแล้วหรืออะไรไม่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะทุกคน เก้าศูนย์เก้าสองสองหกสองเก้าเจ็ดสองเน้นเน้น อ๋อเจ็ดสองอ่ะอุ้ยทุกคนถ้าอั้นไม่ต้องซื้อ ซื้อยากอ่ะซื้อเก้าศูนย์ อ่ะเดี๋ยวจ่อนานๆเลย จ่อนานๆเลยจ่อนานๆเลย ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้าใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้า ชอบเลยนะ หกห้าเก้าเจ็ดสองเก้ากับสองศูนย์เก้าเนี่ยชอบเนี่ย ใบเขียวตัวไหนอะเดี๋ยวให้ดู ชอบสองศูนย์เก้ามากเจ็ดสองเก้า สายด่วนต้องแตกสามตัวสิวันนี้ขอแบบ ขอแบบช่ำๆเลยนะสายด่วนนะ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆนะคะ โอเคนะ สายด่วนสวยมากสวยเหมือนเจนุกปะ ทุกคนฝากติดเก้าสิบด้วยนะฝากเก้าสิบด้วยเจ๊พูดในไลฟ์สดแล้วนะฝากเก้าสิบด้วยเพราะว่าเฮ้ยลืมเพิ่งมาดูใบเขียวเอา ใบเขียวแบบไม่มีเก้าสิบอะไรวะลืมใส่ เพิ่งมาเห็นอ่ะโอเคจ้ามา